สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูต้มยำปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นนะคะ เรามา ทำกันเลยค่ะ ข่าตะไคร้นะคะ ข่าตะไคร้หั่นเป็นแว่นๆ มะเขือเทศค่ะ ตำพริกหัวแตกใส่นะคะ พริกหัวหอม แล้วก็รากผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ รอให้น้ำเดือดนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราใส่ปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ ใส่ปลากระป๋องนะคะ น้ำปลาค่ะ รอให้น้ำเดือดนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ นิดนึงนะคะ ต้มยำปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น ปรุงรสตามชอบนะคะ เหมือนต้มยำทั่วไป ข่าตะไคร้ พริกหอมโขลก แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ เครื่องต้มยำแต่ใช้เป็นปลากระป๋อง แล้วก็จะใส่วุ้นเส้น พอชิมได้รสชาติดีแล้วก็ เราจะใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูของลูกสาวอยากกินนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากไม่หลายขั้นตอน ปกติเหมือนต้มยำทั่วไป ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ วุ้นเส้นเราแช่น้ำไว้แล้ว รอสักพักหนึ่งให้วุ้นเส้นสุกนะคะ ก็ชิมรสตามชอบเลยนะคะ จะกินเปรี้ยวกิน รสชาติไหนก็ปรุงลงไปเลย รสชาติ
Dai.
รสชาติดีแล้วค่ะ ใช้ได้แล้ว วุ้นเส้นเราก็สุกแล้ว เราก็จะโรยด้วยใบมะกรูดนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ใส่ต้นหอมค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะ อันนี้ผักชีเรา มีอยู่นิดเดียว ผักชีเรา โอ้ ลากลงไปแล้ว อุ้ย ขอ ขอโทษขออภัยนะคะ เสียง เสียงมอเตอร์ไซค์รบกวน สุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ ต้มยำปลากระป๋องนะคะ ต้มยำปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น สดน้ำร้อนๆ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ลูกสาวชอบ เมนูนี้มาก ก็เลย จัดให้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำวุ้นเส้นใส่กับปลากระป๋อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบ ขอบคุณที่ แวะมาเยี่ยมช่องของนงลักษณ์ทำครัวขออภัยค่ะ ฉุน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดีเลยค่ะ ลูกสาว
ชิมก่อนนะ
ค่ะ
ของโปรด
อืมอร่อย ชอบกินมากๆ ไม่ได้กินนานแล้ว
แป๊บเดียวน้ำแห้งแล้ว
แต่ว่าตักไม่เป็น <laughs> ขออภัยนะคะ ตักไม่เป็นค่ะ อืม
ชิมดูก่อน
ชิมแล้ว เยอะๆเลย หิว
ใช่ ต้องรีบกินไม่งั้นเส้นมันจะเละ
มะเขือเทศด้วยชอบกิน
ทำปุ๊บเสิร์ฟปั๊บเลย อันนี้ตั้งไว้แป๊บเดียว ไม่ถึงสามนาทีน้ำยุบละ
โอเค
ค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย อุตส่าห์ถูกใจแล้วจะยิ้มนะคะ